ตามในหลวงสู่แดนอีรอบแสนไกล พันธกิจยิ่งใหญ่กอบกู้สยามเปิดตัวผูกมิตรให้ศัตรูกันครามทุกคำที่รับสั่งน้อมนำภักดี ตามในหลวงสู่แดนอีรอบแสนไกล
สวัสดีครับ แจ็ครณชาติบุตรแสงคมครับ ในเรื่องสยามมิตรฉันรับบทเป็นมิตรครับ ซึ่งเป็นนายทหารเป็นยศร้อยตรีประจำเรือพระที่นั่งมหาจักรี ซึ่งจะเป็นเรือที่จะนำเสด็จพระราชดำเนินไปประพาสยุโรปครับ ส่วนตัวนะครับของแจ็คเองไม่ค่อยถนัดเต้นครับ แต่ว่าในเรื่องนี้ก็ถือว่าแจ็คไม่ค่อยได้เต้นมากนักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบทพูด ที่ยากรองลงมาคือ acting เพราะว่าจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันก็ไม่ค่อยได้มีบทบาทในการไปเล่นละครเวทีเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องร้องจะถนัดมากที่สุดครับ เพราะว่ามีความสนิทคุ้นเคย แล้วก็ได้มีโอกาสร้องเพลงบ่อยๆครับ ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องร้องเพลงง่ายที่สุดครับ ชอบทุกอย่างจริงๆนะ ชอบบทด้วยครับที่สุดยอดมาก ชอบการตีความที่ออกมา ในทุกๆตัวละครครับ เราได้บุคคลที่เก่งมากจริงๆในเรื่องของการใส่ทำนองแล้วก็ประพันธ์ดนตรีนะครับ แล้วก็เราก็ได้บุคคลที่เก่งมากจริงๆในการนำเนื้อร้องมาเรียบเรียงใส่ลงไปในดนตรีเหล่านั้น แล้วก็ทำมาเป็น orchestra score นะครับ ซึ่งบรรเลงออกมาได้อย่างไพเราะทีเดียว และ เมื่อเรารวมเอาศาสตร์ทั้งหมดนะครับ ทั้งการเคลื่อนไหวทั้ง acting ด้วยการตีความแล้วก็มาใส่กับบทเพลงด้วยเนี่ยยิ่งทำให้เรื่องนี้เนี่ยมีคุณค่ามีความยากครับ แล้วก็มีความท้าทายที่เราจะสัมผัสให้ได้มากยิ่งขึ้นครับ
สวัสดีครับผมดีเจอ่องครับเขมราชสุนทรนนท์ครับรับบทเป็นผู้ครับ ผู้ครับเป็นท่านเอ่อท่านทูตครับประจำที่อังกฤษครับหลวงวิเทศไมตรี
แม้เราเคืองแค้นเท่าไร หาเทียมได้กับองค์
จริงอยากร่วมงานหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ่อช่วงเรียนปริญญาโทก็ก็เรียนหนักประมาณนึงอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาแต่พอมีโอกาสแล้วก็เป็น The Musical ด้วยครับก็เลยยิ่งอยากเล่นมากแล้วก็มาขอ casting แล้วก็ได้เล่นในที่สุดครับ สยามมิตรฉันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างคลาสสิกมากครับมันเป็นเอ่อ เรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ใน ทุกเวลาทุกสังคมอะไรเงี้ยครับพอมันเป็นเรื่องของคนปั๊บเนี่ยมันเลยค่อนข้างที่จะคลาสสิกมากในสายตาอ๋องนะยากครับก็ท่องบทยากเลยเพราะว่าคำพูดในสมัยก่อนกับสมัยนี้ก็ต่างกันเนาะแล้วก็ยิ่งเป็นรัชกาลที่ห้าด้วยแล้วยิ่งเราเป็นท่านทูตด้วยซึ่งต้องเป็นคนที่ รู้กฎระเบียบแบบแผนของประเทศไทยในสมัยนั้นค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยครับมันก็ยากมากเพราะว่าจริงๆถามว่าตรงกับชีวิตจริงไหมอะไรเงี้ยก็ไม่เลยเพราะว่าชีวิตจริงก็เฮฮาบันเทิงเริงรมย์มากอะไรเงี้ย ก็เลยต้องพยายามที่จะศึกษาเยอะหน่อยแล้วก็ท่องบทหน่อยแล้วก็ศึกษาคำพูดว่าสมัยก่อนเขามีคำพิเศษอะไรบ้างแล้วก็มีการออกเสียงยังไงอะไรเงี้ยครับก็ หนักอยู่ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ก็โอเค ชอบเรื่องชอบบท เพราะบทเป็นบทที่ดีมากอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าบทมันเป็นบทที่คลาสสิกมากครับมันใช้ได้กับทุกประเทศทุกสังคมทุกเวลาเลยอ่ะตอนแรกนึกว่ามันจะเข้าใจยากแต่ปรากฏว่าพออ่านแล้วก็ตีความบทกับผู้กำกับแล้วครับมันก็ทำให้รู้เลยว่า เฮ้ยมันคลาสสิกมากจริงๆแล้วมันก็เทียบเคียงกับสังคมปัจจุบันได้ง่ายอะไรเงี้ยอ๋องเลยรู้สึกว่าการที่บท บทเรื่องนึงจะคลาสสิกได้อะ มันยากเหมือนกันกับการที่คนเขียนบทจะจะถ่ายทอดออกมาอะไรเงี้ยดังนั้นอ๋องเลยชอบบทเรื่องนี้มากเป็นพิเศษครับ
อืมอยากโอเคค่ะพี่ฮ่องเต้รับบทเป็นใครคะ
ฮะ
ค่ะ
อ๋อเป็นสิงห์ครับสิงห์ครับสิงห์เป็นแขกไม่เป็นลูกครึ่งแขกไทย
เป็น
อืมเป็นนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
สยามมิฉันคืออะไรสยามมิฉันคือละครเพลงที่ซ้อมน้อยมาก
<laughs> สอง
จริงๆนะจริงๆเวลาการซ้อมของผมถ้านับรวมกันทั้งหมดเนี่ยไม่น่าจะเกินเดือนหนึ่ง ระยะเวลามันสั้นมากอืมกับกับเรื่องนี้ผมว่าท้าทายมากนะเออ ได้เนื้อเพลงไปก็ท่องจำไม่ได้อยู่ดีก็ต้องมาร้องจริงๆแล้วก็พอร้องพอเริ่มร้องได้ก็ต้องร้องทุกวันตอนเดินไปสยามก็ร้องจนคนนั่งคิดว่าบ้าทั้งเมืองแหละ ครับ โอ้โหเพลงคุณลุกนะเออเพลงคุณลุกนะจารุณีของจารุนะเพลงก็ร้องยากนะแล้วก็ยังเป็นแขกอีก ทำนองก็ดันน่าดูเลยนะตึงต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 ะอย่างนี้นะอืมก็ร้องยากนะเต้นนี่โอ้โหแต่แล้วขอโทษนะผมเป็นเกาครับ เป็นเกาไงแล้วแล้วต้องมาเต้นกระโดดดึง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 แล้วเพลงผมมันไม่ใช่เพลงธรรมดาเป็นเพลงมีความสุขนะเป็นคนดีดาอย่างนี้เออเต้นกันที่หมายไว้ป่วงนะฮะครับก็สนุกดีครับหลายๆแบบ
สวัสดีครับ ผมทีทีชลิตพงษ์ชนะหรือว่า ที เอฟ หก ครับ วันนี้ก็ไม่ใช่วันนี้ <laughs> ก็ในเรื่องสยามมิฉันนี้เล่นเป็นหลายตัวครับ เริ่มจากเป็นนักเรียนทุนก่อนครับ ช่วงถัดมาก็จะแปลงร่างเป็น พระยอดเมืองขวางครับ เจ้าเมืองคำมวล ถือเป็นตัวละครที่อาจจะไม่มีบทพูด แต่ว่าสำคัญมากๆ แล้วก็องค์สองนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นกรมหลวงนเรศครับ ซึ่งทีเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์ การเล่นละครเวทีมาก่อนเลย เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องแรกครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่เป็นสยามมิตรฉันท์ ซึ่งเป็นละครเพลงที่ทีถนัดด้วย เพราะว่าก็ชอบร้องเพลง แล้วก็มีโอกาสได้ ร้องเพลงอยู่เรื่อยๆ เพราะเป็น เอ เอฟ อยู่แล้วครับผม สยามมิตรฉันท์ในมุมมองของผมก็คือเป็นการตีความ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับของเรื่อง เอ่อ Anna and the King นะฮะ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่ง Anna and the King ก็อาจจะเป็นมุมมองของ แหม่ม ลีโอโนเวนส์ไป แต่สยามมิตรฉันท์นี่เป็นมุมมองของคนไทย ซึ่งมันก็ไม่มีเรียกว่า มัน มันไม่ได้มาเป็นจะโต้แย้งกันหรอก แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นคนละมุมมองเท่านั้นเอง ถือว่าเรื่องนี้เป็นละครเวทีเรื่องแรกที่ ภูมิใจมากนะครับ แล้ว แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ แล้วก็ผมเองก็ได้มีโอกาสไป ดูรูปแล้วก็ฟังคนอื่นเล่ามาเพิ่มเติมเพราะว่าพระยอดเมืองขวางอย่างที่บอกว่าเป็นตัวละครสำคัญก็ได้ไม่ได้มีปรากฏในแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวแต่มีปรากฏในละครเวทีหลายๆเรื่องด้วยอย่างเรื่องสี่แผ่นดินที่ทุกคนน่าจะได้เคยได้ยินกัน ก็มีตัวละครตัวนี้ด้วยเพราะเป็น ตัวละครที่มีจริงในประวัติศาสตร์ก็อยากจะให้เรื่องนี้ติดตราตรึงใจอยู่ในความทรงจำของทุกคนที่ได้มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับขอให้คนมาดูสยามมิสฉันกันเยอะๆนะครับรวมทั้งคุณด้วยที่ดูอยู่นะครับผมขอบคุณมากครับ
ทั่วทุกสังคมยกย่องและชื่นชม ทั่วโลกนิยมอยากเจอหญิงคนเก่งโอ้ไม่เคยคลางเกรงคมเหงก็ไม่หวั่น
สวัสดีค่ะปนัดดาดวงวุฒิค่ะ นักแสดงเป็น เอ่อแหม่มแอนนาหรือว่าแอนนาลีโอโนเวนส์นะคะ
ฉันนี่แหละแอนนา ลีโอโนเร ในทุกภารกิจชีวิตอุทิศให้เรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่สำเร็จได้ด้วยตัวฉัน
พอดีมีน้องที่เคยเล่นละครด้วยเอ่อละครเวทีด้วยกันค่ะ ก็ชวนมาลอง casting ดู ตอนแรกพี่นัทคิดว่า จะเครียดกว่านี้ แล้วเรา เอ่อเคยเล่นละครเรื่องทวิภพ The Musical ที่พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่บ้านเมืองกำลังจะเปลี่ยนแปลงในช่วงรศร้อยสิบสองอยู่แล้ว ทีนี้ก็เลยได้ความรู้มากขึ้น แล้วเราก็ยิ่งมาแบบหืม จริงเหรอที่ต้องเตรียมตัวมากก็คือ เกรงมากกับการแสดงเป็นฝรั่งเนี่ยก็ได้ครูเฟียสเนี่ยครูเฟียสคอยช่วยบอกว่าไม่ต้องคิดเยอะและไม่ต้องกลัวว่าจะต้องแก่หรือจะต้องอะไรครูก็ค่อยๆตบตีกลับมาว่าแอนนาใน ในภาพลักษณ์ของ แอนนาในสยามมิชฉันเนี่ย มันไม่ต้อง เสมือนจริงขนาดนั้นก็ได้ใช้เป็น symbolic แทนก่อนจะมาดูละครเรื่องนี้อาจจะทำความเข้าใจเรื่องเกี่ยว กับประวัติศาสตร์ของไทยในช่วงของการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยสักนิดนึงเพราะว่า เอ่อด้วยความที่ทุกอย่างเป็นประวัติศาสตร์ไทยที่เกิดขึ้นจริงๆตัวละครทุกๆตัว มีตัวตนอยู่จริงๆถ้าเกิดว่าเอ่อน้องๆรุ่นใหม่ที่ เอ่อลืมเรื่องราวประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงในสมัยรศร้อยสิบสองไปแล้วอาจจะไม่เข้าใจได้เพราะฉะนั้น ดูมานิดนึงก็แล้วกันแอนนาเป็นใครหรอ
ขอให้สยามมิตรฉันเป็น ละครที่มีคนดูเยอะๆทุกรอบเลย
มาดูละครเรื่องสยามมิตรฉันกันนะคะ จะได้ทั้งความสนุกสนานได้ทั้งความรู้กลับไปด้วยและที่สำคัญต้องประทับใจบทบาทของพวกเรากันแน่นอน มาดูให้ได้นะคะ
มีทั้งความสนุก มีทั้งความซึ้ง มีทั้งความดุเดือดอะไรเงี้ยครับ มันค่อนข้างครบรสมากในฐานะ musical เรื่องหนึ่งอ๋องเชื่อว่านี่คือ musical ชั้นดีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมาดูกัน แล้วก็ทุกคนตั้งใจมากครับ
ไม่อยากให้พลาดโอกาสที่งดงามสวยงามรวมถึงจะมามีสำนึกร่วมกันในเรื่องของประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่พระมหากษัตริย์ทรงทำให้กับประชาชนชาวไทยจริงๆครับขอฝากไว้นะครับ
มาดูนะครับ สยามมิสฉันรับรองเป๊ะ
โอเคอ่า